สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูกเหล่าบรรดาสาวกนกนางนวลแห่กันมาชมนกนางนวลอพยพมาที่บริเวณสะพานสุขตากันอย่างคึกคักที่ศาลตากอากาศบางปูตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการทุกๆปีจะมีเหล่าบรรดาสาวกนกนางนวลแห่กันมาดูนกนางนวลในช่วงต้นฤดูหนาวพื้นที่ชุ่มน้ำบางปูจะเริ่มมีชีวิตชีวาด้วยบรรดานกนานาชนิดกว่า 8,000 ตัวที่พากันอพยพเข้ามาพักอาศัยโดยเฉพาะเพื่อนเก่าอย่างเจ้านกนางนวลหลากหลายสายพันธุ์ที่พบในบางปูส่วนใหญ่แล้วเป็นนกนางนวลธรรมดา Brown Handed Gull ย้ายมาจากทวีปเอเชียตอนกลางเช่นจีนทิเบตมองโกเลียแต่นอกเหนือจากนี้ยังมีนกนางนวลชนิดอื่นปะปนอยู่ด้วยเช่นกันเช่นนกนางนวลขอบปีกขาว Black Handed Gull และพวกที่มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์สำหรับที่บางปูแม้วันเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปแต่มนต์เสน่ห์ของบางปูไม่เคยแปรเปลี่ยนสะพานสุขตาที่ทอดยาวไปสู่ศาลาสุขใจซึ่งทุกวันเสาร์อาทิตย์จะมีเหล่าบรรดาครอบครัวสาวกนกนางนวลมาฟื้นความหลังความทรงจำกันตั้งแต่4 โมงเย็นมีมุมต่างๆสำหรับให้อาหารนกและถ่ายรูปตลอดทางสะพานสุขตาแม้แต่วัยรุ่นยุคใหม่ยังไม่พลาดที่จะกดชัตเตอร์ก่อนโพสต์ขึ้น Facebook อวดเพื่อนฝูงส่วนผู้ที่ผิดหวังอย่างสาวปัตตานีนางสาวอาติกาอาแวและเพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวชมนกนางนวลเป็นครั้งแรกแต่ก็ต้องผิดหวังปีนี้เข้าสู่หน้าหนาวท้องฟ้าจะมืดเร็วกว่าปกติ6 โมงกว่าๆนกนางนวลบินกลับรังนอนกันหมด
เราน่าจะมาจ้ะ
มา
คราวหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยวมา
คราวหน้าก็จะมาอีกเพราะหนูเห็นว่ามันสวยอ่ะ จะมาดูนกจะมาให้อาหารนกด้วย หนูก็รู้สึกเสียดายอะที่หนูมาวันนี้ไม่ดูไม่เห็นบรรยากาศสวยๆ เหมือนที่เขามาดูกันอะ เสียดาย
พลาดโอกาส
ใช่พลาดมาก เสียดาย ถ้ามีโอกาสวันหลังหนูก็จะมาอีก จะมาดูแบบให้เห็นด้วยตาตัวเองว่ามันสวยขนาดไหน จากที่ดูใน TikTok อะหนูว่ามันก็สวยแล้ว แต่ถ้าได้เห็นกับตาตัวเองมันน่าจะสวยกว่านี้ ใช่
ให้กำลังใจ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ